สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ ด้ามสั้นต่อท้ายพับ งานทำสีดำนะครับ ใส่ชุด cz สี่ห้าเจ็ด Training นะครับ ลำบาง สั่งได้นะครับ ใส่กับตัวลำหนาลำบางนะครับ ใส่กับรุ่นไหนสั่งได้เลยครับ พร้อมแกะลายหน้าหลังนะครับ อันนี้ท้าย ท้ายเหล็กทรงหลังแข็งนะครับ ทรงให้ลูกค้าเลือกมานะครับ ครอบไกก็ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ทำร่องไปให้แล้วนะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.